สวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับสำหรับประชาชนชาว TNT CITY นะครับผม วันนี้นะครับผมนะครับจะมาสอนทุกคนโหลดตัวเกม TNT นั่นเองนะครับหรือ Data แยกนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปโหลดและบอกรายละเอียดในการโหลดให้ดูนะครับผม ครับก็สำหรับ การเข้าดิสนะครับ ก็จะอยู่ในใต้ Discord นะครับขั้นแรกนะครับทุกคนกดเข้าไปที่การดาวน์โหลดนะครับ ตัวเกมในมือถือนะ จะอยู่ในห้องดาวน์โหลดนะครับผมอัน3นะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วนะครับมันก็จะรอนะครับ ให้รอนะครับเน็ตบางคนไม่ดีนะครับ ให้ผมให้ทุกคนนะครับ โหลดของตัว Data นะครับ ก็คืออันล่างสุดนะครับ ผมจะวงไว้ให้นะ ก็คืออันล่างสุดนะครับเสร็จแล้วนะครับกดเข้าไปกดคำว่าเฉพาะครั้งนี้นะสำหรับบางผมอันนี้เครื่องผมคือกดเฉพาะครั้งนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนกดมันจะมีถ้าสมมติกดใช่ไหม ก็อาจจะมีการให้กดตกลง นะครับ ก็กดนะครับ กดไปเลยครับ กดตกลงอนุญาตนะครับผม ครับ ถ้าเกิดว่าขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นไฟล์ของ Drive นะครับ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับว่าโหลดไม่ได้นะครับ เห็นแบบนี้นะครับ ให้กดดาวน์โหลดนะครับ กดโหลดไปเลย ครับผม เสร็จแล้วนะครับ คุณจะเห็นคำว่าดาวน์โหลดต่อไปนะครับ ให้กดดาวน์โหลดต่อไปนะครับ ไม่ว่าไฟล์จะนานแค่ไหนนะครับ ให้รอนะครับ ให้รออยู่ในหน้านั้นเลย นะครับเรากดไปเลยครับ กดรายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้หรือไม่กดก็ได้นะครับ แต่ก็ขอให้โหลดไว้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะครับ เดี๋ยวดูตอนที่เสร็จเลย นะครับ ก็ถึงตอนที่เสร็จแล้วนะครับ ผมต่อไปได้เวลาโหลดของตัว APK APK ก็ทำเหมือนกันเลยครับ กดเข้าไปที่ตัว APK กดเฉพาะครั้งนี้นั่นเองครับ หรือถ้าเกิดว่า เครื่องเป็นคนนะครับกดเขาเรียกว่าอะไร ให้แบบ กดตกลงอนุญาตนะครับ ก็ ให้กดนะครับ กดดาวน์โหลดต่อไปเหมือนทำเหมือนของ Data เลยนะครับ อันนี้นะครับเหมือนของ Data ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าทำของ Data ใต้นะครับ บอกเลยว่า APK ก็ไม่ยากนะครับ APK ไม่ยากสำหรับทุกคน ครับ กดต่อไปกดดาวน์โหลดต่อไปนะครับผม ก็อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ ก็ขออภัยนะครับ ก็พยายามฟังให้รู้เรื่องนะครับผม ต่อไปครับกดดาวน์โหลดนะครับกดรายละเอียดนะครับ อันนี้จะโหลดไว้หน่อยนะครับ ไฟล์น้อย ต่อมาครับ ทุกคนต้องไปโหลดตัวแอป ZArchiver นะครับ แค่แอปเดียวนะแอปเดียวนะครับ ผมกดเข้าไป แล้วกดดาวน์โหลดนะครับ ทุกคนจะเห็นไฟล์ที่เราโหลดมานะครับ2ไฟล์ ครับขั้นแรกนะครับให้ทุกคนไปกดที่ไฟล์ของแชมป์นะที่เราโหลดมาของ Data แยกนะ กด Copy ครับผมเสร็จแล้วนะครับ กดจุดนะครับ กดที่ Android นะครับ แล้ววางเลย อันนี้วางเลยนะห้ามกดอีกนะ กดวางเลย กดวางเลยนะครับ ห้าม เอาวางในData นะครับ ห้ามวางในทุกอย่างก็คือต้องวางใน Android นะครับผมตอนนี้ก็รอโหลดนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ตัดนะครับ โอเคครับก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับเสร็จแล้วนะครับให้ทุกคนกดไปที่ไฟล์นะครับกดอันที่2นะครับผมก็แตกไฟล์นะครับก็อันนี้นะครับผมขอจะบอกนะครับก็มีประชาชนหลายคนนะครับได้บอก มาทาง แอดมินนะครับว่า มีการเขาเรียกว่าอะไร ก็คือโหลดตัวเกมไม่ได้โหลดไฟล์ไม่ได้นะครับว่าไฟล์มีปัญหาอะไรอย่างนี้เนาะแอดมินก็พยายามส่งแก้ตลอดเนาะ ก็อยากให้ทุกคนประชาชนทุกคนนะครับใจเย็นใจเย็นนะครับมีปัญหาอะไรก็แจ้งมาที่ปัญหาแอดมินนะเดี๋ยวแอดมินจะคอยตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้นะครับผมทุกคนอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งใจกับเซิร์ฟนี้นะเพราะว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะครับก็อาจจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดนะ โอเคครับก็ โหลดเสร็จแล้วนะครับก็ต่อไปครับกดไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับต่อไปเราจะไปโหลดตัวของ APK ครับให้ทุกคนกดเข้าไปที่ APK นะครับกดอันแรกนะครับอันแรกเลย รอนะครับถ้ามีอนุญาตให้กดอนุญาตนะครับผม กดตั้งนะครับรอนะครับบางคนครับขึ้นปัญหาแบบนี้นะครับให้ทำยังไงครับกดไปที่รายละเอียดเพิ่มเติมครับกดไปเลยนะครับผม ครับผมเสร็จแล้วนะครับกดยืนยันว่าจะติดตั้งนั่นเองนะครับผม ไปรอดาวน์โหลดเสร็จนะครับทุกคนอย่าเพิ่งกดเปิดนะกดเสร็จไปก่อนเสร็จสิ้นนะครับยังไม่ตั้งค่าของตัว Data นะครับกดไปที่จุดนะครับแล้วก็กดไปที่ Android ครับกดไปที่ไฟล์ที่เราได้แตกมามันจะเป็นโฟลเดอร์เนาะกดเข้าไปแล้วกดไปที่ SAMP ครับ SAMP กดเข้าไป เสร็จแล้วครับกดไปที่ setting นะครับ setting มันอยู่อันข้างล่างสีเหลืองนะครับผมกดเข้าไป มันจะมีคำว่า open นะครับให้กด open นะครับผมแก้ไขไฟล์นะครับต่อมาครับการเปลี่ยนชื่อนะครับทุกคนให้กดไปที่ชื่อข้างบนนะแล้วก็ลบชื่อของคนที่เขาใช้ก่อนครับให้เป็นชื่อที่เราจะตั้งนะครับอย่างผมก็ตั้งชื่อเป็น ตั้งชื่ออะไรดี Leon ใช่ไหม underscore นะครับ มิโตะนะมิโตะนะครับมิโตะนะต่อไปนะครับกด save นะข้างบนนะครับมันจะมีคำว่ากด save นะกด save ไปเลยเสร็จแล้วกดออก นะครับกดออกมาเลย ไม่ต้องไปทำอะไรกับไฟล์นะกดออกมาเสร็จแล้วเราก็เข้าเกม โหลดเข้าเกมเลยครับผมรอนะครับผม กดต่อไปนะครับผมก็อันนี้ครับขึ้นมาก็กดตกลง ครับรอเข้าเกมเนาะ สำหรับปัญหาที่มาบ่อยก็คือปัญหาหลุดเกม ครับบางทีนะครับของไฟล์นะครับจะรับได้แค่ Android บางรุ่นเนาะครับก็ขอให้ทุกคนตั้งใจรอ ทุกคนได้เล่นหมดแน่นอนครับ ขึ้นมาแบบนี้ก็ตั้งรหัสเลยนะครับผมขออนุญาตตัดนะเสร็จแล้วครับตั้งรหัสเสร็จแล้วก็ไปที่ ก็คือการ เลือกเพศเนาะเลือกเพศเป็นเพศชายนะครับอันนี้ก็คือวันเดือนปีเกิดนะครับให้ทุกคนนะครับใส่ เป็นวันเดือนปีเกิดของโลของตัวเองนะครับโลของตัวเองนะครับกดเสร็จแล้วกดแก้ไขนะเสร็จแล้วกดแก้ไข นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะ เป็น1997โอเคครับผมไปครับกดแก้ไขเสร็จแล้วครับกดเก็บกดเสร็จสิ้นนะครับกดเสร็จสิ้นกดยืนยันครับผม แล้วก็จะได้เข้าเกมมาอย่างนี้นะครับผม แล้วก็สิ่งที่เราทำเป็นอันดับแรกคือการรับของเล่นใหม่นะครับ กด N นะครับผมการกด N นะ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำประชาชนทุกคนเลยก็คือการไปอ่านกฎก่อนเล่นนะครับผม นั่นสำคัญมากครับ อันนี้ สำคัญมากนะครับ ผมก็นะครับกด N นะครับกด N เลยนะครับ เพื่อเป็นการอ่านเนาะ ก็แนะนำให้ทุกคนอ่านให้เข้าใจนะครับก่อนเล่นนะครับเซิร์ฟนี้เป็นแนว fivem ก็ เขาเรียกว่าอะไรมันอาจจะไม่เหมือนทุกอย่างแต่ก็ อยากให้เล่นเหมือน fivem นะครับผมต่อมานะครับต่อไปเราจะเป็นการดูโค้ดนะครับผมบางคนเนี่ยสงสัยมากครับโค้ด กดอะไรครับพี่ มีอะไรบ้างครับ ผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ item code นะครับ ก็จะเป็น 2023 นะครับ แล้วก็ไปที่กรอกโค้ดนะครับ กดเดี๋ยวเดินเข้าไปครับ กดตัว N นะผมจะกรอกโค้ดนะครับ 2023 นะครับ 2023 นะแล้วกดตกลงกดแก้ไขทุกคนก็จะได้อาวุธมา3ชิ้นนะ แล้วก็ รถมอดนะครับ2คัน นะครับผมก็ ส่วน รถนั้น